สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้มาถ่ายคลิปที่ทุ่งนาบรรยากาศโอ้ยแสนที่จะสดชื่นแจ่มใสนะครับ อากาศดีมากครับบรรยากาศดีมากนะครับ วันนี้มารีวิว รถบ้านๆรถสวยๆรถเดิมๆรถดีๆให้พี่น้องได้ชมนะครับ พี่น้องเห็นก็เข้ามาเลือกชมเลือกซื้อไปไว้ใช้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรอบๆคันกันนะครับ เป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ เป็นรถปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองนะครับ เอกสารเล่มชุดโอนครบนะครับเป็นรถบ้านๆเป็นรถ เครื่องแห้งๆนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอกันทรารมนะครับ นี่คือภาพโดยรวมนะครับพี่น้อง เป็นเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ รถเดิมๆสามจุดไม่เชื่อมเครื่องดีเงียบๆนิ่มๆไม่ลื่นไม่หอน ไม่ควัน นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ช่องช่างปัญญาพาทำ หรือว่าร้านช่างปัญญาบริการนะครับ คลิปยาวๆก็ดู ทาง ช่อง YouTube นี่แหละครับ คลิปยาวๆรายละเอียดแน่นๆก็ดูทางช่อง YouTube นะครับ คลิปสั้นๆรายละเอียด <laughs> ครบนะครับรายละเอียดกระทัดรัดดูทางเพจนะครับมีสองเพจ เพจปิ๊กปัญญาจันทสารเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็ช่างปัญญาบริการนะครับเป็นภาษาไทยเช่นกันนะครับ ก็ขายเหมือนกันขายแบบเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันนะครับ ล้อเดิมนะครับบังโซ่มีครบสามจุดไม่เชื่อมนะครับ ล้อเดิม นะครับ อ่าเครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องแห้งๆไม่เยิ้มไม่ซึม นะครับ ชุดสีก็ก็มีเปลี่ยนมาบ้างแต่ว่าก็ส่วนมากก็เป็นแท้ติดรถสติกเกอร์ แท้ติดรถนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ กรองเดิมคาบูเดิมนะครับ ไม่มีเชื่อมนะครับเครื่องเดิมๆนะครับเครื่องเหมือนไม่เคยแกะเลยนะครับ สติกเกอร์แท้ชุดสีแท้ติดรถนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เบาะก็ล็อกได้นะครับ อยู่เบาะก็ไม่หัก นะครับ สัญลักษณ์ต่างๆก็อยู่ครบนะครับ อ่าล็อกแล้วนะครับ อ่าโช้คน้ำมันใช้ได้ แฮนด์เดิม ตุ่มปลายแฮนด์อยู่ครบนะครับ เข็มไมล์ขึ้นปกตินะครับผมขี่มาเข็มไมล์ขึ้นไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์ไฟเลี้ยวใช้ได้นะครับ เกียร์น้ำมันก็ใช้ได้ปกตินะครับดิสเบรกหน้า ใช้งานได้ปกติเบรกหลังก็ใช้งานได้ปกตินะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันนะครับ ระบบไฟก็ติดนะครับ เครื่องเงียบมิดซีรีพี่น้องเอ้ย ผู้โชคดีกับฝ่าวมาเด้อครับเด้อเบอร์ศูนย์หกหนึ่ง สองแปดหนึ่งสองห้าเก้าสี่นะครับ เครื่องเงียบเงียบนิ่มๆนะครับ โอ้ย ปั่นในศูนย์ครับเครื่อง สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษไฟหน้าออกปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาชมไฟเลี้ยวกันนะครับ เปิดไฟเลี้ยว เขาไม่มีแบตนะครับไฟเลี้ยวก็ใช้งานได้ปกตินะครับ เขาไม่มีแบตมันก็เลย ได้เร่งเครื่องนิดนึงนะครับ อ่า ไฟเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย อ๋อมีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับ ออกอยู่นะครับ ระบบไฟ <coughs> ระบบไฟใช้ได้ครบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไฟต่ำไฟสูงครับ อ่า ระบบต่างๆใช้งานได้ครบครับผม ไฟหน้าไฟท้ายไฟต่ำไฟสูงไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้ได้ครบ เดี๋ยวเรามาดูแตรดูสิ <laughs> ก็ตามภาษาเนาะมันไม่มีแบตครับ อาศัยแต่ไฟเครื่อง ซื้อแบตใส่ครับพี่น้องแบตเก่ามันก็มีอยู่แต่ว่ามันมันเสื่อมสภาพแล้วเพราะว่ามันนานนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เวฟ ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ นะครับ เครื่องเงียบๆเดิมๆดีๆเลยนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ เดี๋ยวมันดังตรงนี้เนาะ โอเคเนาะ รถสวยเครื่องดีเอกสารครบ เล่มโอนนะครับพี่น้องท่านใดหารถเดิมๆดีๆไว้ใช้งานนะครับก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับได้ใช้งานยาวๆเลยนะครับ ก็คุยได้นะครับ รถเวฟ ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ปีห้าสองคันนี้ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับพี่น้อง พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ เดี๋ยวผมปิดเครื่องไว้ก่อนนะครับเนาะหูจะดอกว่ามันเงียบมันนิ่มพี่น้อง คือสิหูเห็นกันเมื่อละล่ะเนาะ อ้าว เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อนะครับ ในในการปัจจุบันนี่นะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าราคาสูงมากนะครับราคาสูงราคาแรงมากนะครับเริ่มตั้งแต่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นแปดสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นเลยนะครับเวฟร้อยยี่สิบห้าแพงนะครับแต่ว่าบางคนผู้ผู้เล่นไม่รู้ก็มีนะครับ รถที่ที่ตัวเดียวกันกับไนท์เอ้ยตัวเดียวกันกับเวฟหนึ่งสองห้าก็มีหลายตัวนะครับตัวเครื่องเครื่องเหมือนกันสเปคเดียวกันแล้วก็ อ่าแรงก็ก็เหมือนเหมือนกันแหละครับอะไรก็ ใช้ด้วยกันเป็นส่วนมากนะครับก็มีหลายตัวนะครับ อย่างเช่นเวฟ ร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ เนี่ยครับ อะไรก็ตัวเดียวกันเครื่องก็ตัวเดียวกันนะครับ ซี ซี ก็เท่ากันนะครับแต่ว่ามันมัน <laughs> รูปลักษณ์มันแตกต่างกันแค่นั้นนะครับ ถ้าใครหาไปใช้งานขี่ใช้งานติดพ่วงชอบแรงอย่างนี้ก็ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับสำหรับเวฟหนึ่งสองห้านะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งก็เป็นไนท์นะครับไนท์หนึ่งสองห้านี่ก็เป็นรถที่ทนเหมือนกันนะครับเป็นรถที่ทนแล้วก็เป็นรถที่แรงดีใช้งานได้ดีนะครับ เวฟหนึ่งสองห้านี่ก็ก็มีหลายตัวนะครับ อ่าหนึ่งสองห้า เอ เอส หนึ่งสองห้า อาร์ หนึ่งสองห้า อาร์ เอส อย่างนี้ก็มีนะครับ อย่างเช่นหนึ่งสองห้า เอส เนี่ยครับเป็นเป็นตัวไม่มีไม่มีคลัตช์มือนะ เป็นตัวคลัตช์เท้าระบบปฏิบัติการก็เหมือนเหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้าเรานี่แหละครับ เหมือนทุกอย่างครับเว้นแต่ว่ารูปลักษณ์มันไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าใครหาใช้งานก็ใช้งานเหมือนกันนะครับ มีสี่เกียร์เหมือนกันครับ อะไรก็ตัวเดียวกันนะครับ <laughs> แต่ว่าในหนึ่งสองห้าเขาจะมีตัวตัวคลัตช์มือ แล้วก็มีมีดิสหลังนะครับ มีดิสหน้าดิสหลังตรงนี้ครับ แต่ว่าเวฟหนึ่งสองห้าก็มีเช่นกันครับดิสหลัง แต่ว่ามันมันจะมีไม่มากครับ แต่ว่าหนึ่งในหนึ่งสองห้านี่เขาเขาจะมีเยอะกว่าครับ ฉะนั้นพี่น้องเลือกใช้งานก็อย่าเน้นไปที่เวฟหนึ่งสองห้ามากนักนะครับ หันมาทางเวฟ X บ้างนะครับเวฟเวฟ X เนี่ยเขาเขาสวยเขาเพียวเขาเขาเรียวมากนะครับเขาถ้าถ้าไปใส่พ่วงติดพ่วงนี่จะดูดีนะผมว่าหรือว่าขี่ใช้งานก็ดูสวยนะครับ รถคันนี้ก็ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ พี่น้อง <laughs> ผู้เบิ่งคนน้อยลังเทื่อกับเว้าไว้เบิ่งสิบเทื่อยังบ่ทันได้ครบอยู่คนว่าเอาไหมนะครับ เบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ รถเวฟร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์คันนี้มีบริการซื้อขายแลกเทิร์นแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารมนะครับ พี่น้องจะแลกจะเปลี่ยนจะเทิร์นก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้นะครับ มื้อนี้มารีวิวอยู่ทงหน้าครับบ่ได้มาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วครับมื้อนี้ก็มาอีกนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตนิดนึงนะครับผมคันที่ยังคันที่ขายคันที่ส่งนะครับ วันนี้อากิล่าส่งถึงอาเฮียอยุธยาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับอาเฮียที่วางใจใช้บริการนะครับ ช่องช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงในประเทศไทยมีหนึ่งเดียวนะครับ ถ้าอาเฮียดูคลิปนี้ก็มาเม้นใต้คลิปนะครับ ว่าได้รับรถแล้วนะครับผมถ้าถ้าได้ดูนะครับ ว่าช่างปัญญาพาทำซื้อจริงขายจริงส่งจริงไหมนะครับ ถึงประมาณช่วงสักบ่ายสองกว่าๆนี่แหละครับ ถึงอยุธยานะครับ แล้วก็แดดนะครับไป ไปสบาย้อยหรือนี่แหละครับ แต่ว่าวันนี้เพิ่งถึงกทมนะครับ ก็น่าจะลงใต้ก็ประมาณพรุ่งนี้แหละครับ ก็น่าจะเป็นวันหลังถึงจะถึงนะครับ ส่วนคันที่ยังนะครับ คือคลิปก่อนหน้านี้ผมมารีวิวเรียบร้อยล้อทองนะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อย นะครับ ก็ยังว่างอยู่นะครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็รีบติดต่อสอบถามมาได้นะครับ คลิปก่อนหน้านี้แหละครับ หรือว่าคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ก็เข้าไปชมดูได้นะครับ อ่าก็ยังว่างอยู่นะครับรถเครื่องดีเครื่องแห้งๆเลยนะครับเข้าไปชมรายละเอียดในคลิปนั้นเลยนะครับผม แล้วก็คันนี้ครับเวฟร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ คันนี้ก็ยังว่างนะครับราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย นะครับใครจะซื้อสดก็ติดต่อสอบถามมาได้คุยได้ใครจะแลกจะเทิร์น จะเอารถเก่าแลกรถใหม่ เอา เอารถเจ้าของใส่มานานมาดนแล้วมาแลกจังสิก็ได้ครับมาหักลบกบหนี้กันค่ะขายตีแลกเทิร์นกันได้นะครับบางขั้นก็ซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมอีกซ่อมแล้วซ่อมบ่แล้วจักเทื่อนั่นแหละครับเอามาตีเทิร์นนะครับ ก็ เอาคันใหม่ไปใส่นะครับ หรือว่าผู้ใดมีซีซีอยู่แล้วน้อยอยู่แล้วมันแรงบ่ดีจังซี่ก็เอามาแลกมาเทิร์นได้ครับหรือว่าบางคนก็มีสองจังหวะสองจังหวะมันจะกินน้ำมันกว่าสี่จังหวะนะครับอยากได้ประหยัดประหยัดไปลากพ่วงไปใส่พ่วงหรือไปตลาดหรือไปหาเงินหาคำอย่างนี้ล่ะครับ ก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ มาได้คุยได้ที่เบอร์ศูนย์ หก หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่นะครับ รถเวฟร้อยยี่สิบห้า เอ็กซ์ ปีห้าสองคันนี้ ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย รถอยู่จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรารม <laughs> กันทรารม โอ้ยนี่มันเว้าฝ่าวเนาะ รถเครื่องดีดีครับเงียบๆนิ่มๆนะครับชุดสีกับพ่อไปวัดไปว่าได้อยู่นะครับ รถกับสีสวยใสงามตาดีอยู่นะครับพี่น้องแล่นออกดีดีนะครับระบบต่างๆกับใส่งานได้เมื่อนะครับ ไฟเลี้ยวไฟเบรกแต่ไฟเกียร์ขึ้นทุกเกียร์เข็มไม่ก็ขึ้นนะครับคือระบบต่างๆขึ้นสุยางนะครับ เข็มน้ำมันก็ใส่ได้นะครับ พี่น้องสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับเด้อ คันอื่นๆก็ยังคือเก่านั่นแหละครับพี่น้องอย่างเช่นว่าไอ้ ในหนึ่งสองหาเทหน้าแซดเอ็กยังคือเก่านะครับพี่น้องเวฟร้อยยี่สิบห้าอีกขั้นสีแดงก็ยังนะครับ พี่น้องสนใจขั้นใดก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ สำหรับมื้อนี้ผมศิลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้นะครับมือไม่วันหนา จังสิหารถบ้านๆสวยๆเดิมๆดีๆมาให้พี่น้องชมใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ สำบายดีสำบายดีอยู่ดีมีแห้ง สู่ผู้สู่คนครับผมสวัสดีครับ